สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya เมื่อจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่ Queen of Pentacles King ถือไม้ ไพ่สองถ้วยนะครับ ไพ่สิบเหรียญ ไพ่ The Sun อัศวินถือถ้วย ไพ่ The Moon นะครับ เป็นราชาถือดาบ Seven of Swords เอ่อ Seven of Wands นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือดาบ อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Nine of Swords ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนาะ ขอไพ่โชคลาภให้กับชาวพิจิกด้วยนะครับ ไพ่ใบแรก ราชินีถือถ้วย แปดถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับ ได้ไพ่คิงถือไม้ คิงถือไม้เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองนะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน energy ค่อนข้างดี แล้วก็มีในเรื่องของการก้าวหน้าต่อการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของตัวคุณเองได้ประสบความสำเร็จตราบใดที่คุณมี passion ที่รุนแรงนะครับ คุณก็จะสามารถมีความประสบความสำเร็จได้ ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของสภาวะการงานนะครับ หรือในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองได้ดีมากๆจากไพ่คิงถือไม้นั่นเอง ดังนั้นชาวราศี พิจิกก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึง ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบจนเกินไป เพราะวาสนาบอกแล้วว่าตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสมีการแบบเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้า แล้วมี passion นะครับ ในเรื่องของแรงจูงใจแรงปรารถนาต่อในเรื่องของการงานนะครับ ประสบความสำเร็จดี ได้รับการยอมรับนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงนะครับที่ดีได้ด้วยเช่นกันเนาะ ดังนั้นคิงถือไม้ปรากฏแปลว่าชาวราศี พิจิกก็อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีมากๆเลยก็ขอให้คุณพยายามอดทนตั้งใจแล้วตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวพิจิกและคณะพิจิกอาจจะมีแรงปรารถนากับในเรื่องของการที่อยากจะทำให้การงานนะครับมีการปรับประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าพยายามอดทนและตั้งใจนิดหนึ่งมีไพ่ใบนี้นะครับ Seven of Wands เกิดขึ้นบางทีคุณอาจจะเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของภาวะการทำงานมากขึ้นแล้วก็อาจจะต่อสู้ดิ้นรนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเนาะและอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวเราเองจะสามารถรับผิดชอบงานใหญ่ๆได้แต่มันก็จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้บ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะ คนธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนนะครับอาจจะมีปัญหากับตัวเราได้กับเพื่อนร่วมงานได้นะครับหรือบางทีเราอาจจะมีปัญหากับในเรื่องของเจ้านายได้ด้วยนะ ทั้ง เพื่อนร่วมงานและก็เจ้านายบางทีชาวราศีพิจิกก็อาจอย่าเพิ่งใช้อารมณ์กับการตัดสินใจมากจนเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะบางทีแล้วอ่ะคุณอาจจะรีบแล้วก็เร่งจนเกินไปเนาะจาก Seven of Wands เพราะเราอาจจะต่อสู้ทุกทางเลยทำให้เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่ยอมแพ้เพราะเรากำลังมีในเรื่องของการที่อยากจะเติบโตอยากจะพัฒนาอยากจะมีการก้าวกระโดดนะครับกับในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานโอเคคุณได้ตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่แล้วนะครับมีไพ่ใบนี้คือคิงถือไม้กับไพ่เดอะซันเนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้การปรับเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งที่ดีหรือมีโอกาสที่จะได้เติบโตในเรื่องของศักยภาพเรื่องการงานนะครับได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมีไพ่เดอะซันแปลว่าความหวังใหม่คุณอาจจะมีความหวังใหม่มีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกที่เหมือนกับทำอะไรแล้วพัฒนาเติบโตไปข้างหน้ามีการเริ่มต้นในสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยผลักดันให้กับตัวคุณเองแต่ก็มีโอกาสที่จะมีปัญหากับบุคคลอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นสูญเสียในเรื่องของความคิดในเรื่องของการตัดสินใจเล็กน้อยอันนี้ก็พยายามค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เดอะซันเนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะเป็นโดดเป็นเด่นนะครับกับในเรื่องของการทำงานก็อาจจะทำให้ตัวเรานั้นมีความหวังใหม่ที่ดีกับ ตัวเราเองมากขึ้น แต่อะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันเป็นอุปสรรคสำหรับตัวคุณเองคุณก็อาจจะต้องพยายามละทิ้งมันไปอย่าเพิ่งไปคิดมากนะครับอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลจนเกินไปมีอิทธิพลใต้สำรับได้ Nine of Swords เกิดขึ้นกับไพ่ The Moon The Moon กับ Nine of Swords เนี่ยมันเป็นไพ่ของการคิดลบคิดมากนะครับหรือหวาดระแวงในเรื่องของการงานการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นก็ได้เนาะมันเลยทำให้เรามีปัญหาตะกิดตะขวางใจกับในเรื่องของคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือไพ่คิงถือดาบหรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับก็คือไพ่ใบนี้คือไนท์ถือดาบนั่นเองมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอารมณ์มีความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับแล้วเราก็แบบเหมือนกับ ถ้าเกิดเขาทำไม่ได้แบบเราเราก็ทำเองก็ได้อะไรแบบนี้เราก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับ มีอีโก้ของเราเยอะเกินไปแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ยอมลงให้เขาประมาณนี้อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ Seven of Wands แปลว่าทำเองก็ได้อะไรแบบนี้บางทีเราก็แบบเหมือน หยิ่งนิดนึงอ่ะหยิ่งในศักดิ์ศรีนะครับก็เลยรู้สึกแบบว่างั้นทำเองก็ได้ถ้าทำไม่ได้อะไรประมาณนี้มันเลยทำให้ความรู้สึกการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมีในเรื่องของปัญหาอะไรแบบนี้ที่เข้ามาเพราะเราอาจจะใช้อารมณ์เกินไปเนาะเราก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงเพราะว่ายังไงคุณก็มีโอกาสที่จะโดดเด่นกับในเรื่องของการงานที่ดีและมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้ดังนั้นก็แค่ค่อยเป็นค่อยไปอย่าใช้สัญชาตญาณหรืออย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินในเรื่องของ ตรงนี้มากจนเกินไปนะครับเพราะเรายังมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนให้กับตัวเราได้นะครับมีไพ่ Two of Cups เกิดขึ้น Two of Cups เนี่ยแปลว่าใครมีหุ้นส่วนก็ยังมีหุ้นส่วนที่ดีที่ยังคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณนะหรือมีพันธมิตรที่ดีมีเพื่อนนะครับคอยแก้ไขปัญหาช่วยเราคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมให้กับตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันเพราะสองถ้วยมันแปลว่าการเติมเต็มภาวะของความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกันนะครับแล้วก็มีไพ่ Nine of Cups เกิดขึ้น อะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆอะไรที่มันเป็นความรู้สึกเนกาทีฟเนี่ยนะครับไพ่แห่งความมืดเนี่ยมีสองใบนะแต่คุณจะหาแสงสว่างได้เจอเพราะมีไพ่ The Sun มาแก้ The Sun แปลว่าแสงสว่างใช่ไหมครับ The Moon แปลว่าความมืด อันนี้คือเวลากลางคืนอันนี้คือเวลากลางวันในทางไพ่ยิปซีเนี่ยถ้ามีแสงสว่างแปลว่า เป็นในทางบวกแต่ถ้าเกิดเป็นทางลบจะคือเป็นพระจันทร์นะครับหรือเป็นอะไรที่มันเป็นความมืดก็คือการปิดบังการซ่อนเร้นแต่ The Sun คือแสงสว่างนั่นเองนะครับแปลว่าการที่เราพยายามเปิดเผยพยายามทำทุกอย่างให้ชัดเจนมันก็อาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้อะไรที่มันเป็น negative คุณสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์และสามารถที่จะมีคนมาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณนั้นมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีร่วมกันนะครับ ก็พยายามเปิดรับแล้วกัน แล้วคุณจะเจอกับสิ่งที่ดีและแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จเติบโตในหน้าที่การงาน แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงกว่า และบรรยากาศในเรื่องของการทำงานมีเพื่อนคู่คิดคู่การกระทำมีข่าวดีเข้ามาที่คุณอาจจะได้รับก็คือการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งจากไหนถือถ้วยก็คืออาจจะได้รับข่าวสารที่ดีเกิดขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับ ได้เป็นไพ่ Ten of Pentacles นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Queen ถือ เหรียญ อะไรจะโชคดีขนาดนี้นะครับ สิบเหรียญก็คือแบบสิบเต็มแล้วอ่ะ ยังมีราชินีถือเหรียญมาอีกต่างหาก ก็คือมีความหรูหรานะครับ โอ้ฟูมากเลย แถมโชคลาภยังได้นี่เลย คิงถือเหรียญอีกต่างหากมันเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากนะสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ดาวการเงินเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นเกษตรบดีและได้อยู่ในตำแหน่งตรงนั้นน่ะนะครับ ประสบความสำเร็จที่ดีในเรื่องของการลงทุนการค้าขายนะครับ สิ่งต่างๆ หรือในเรื่องของการได้รับเงินเงินทุนต่างๆ ประสบความสำเร็จมาก บางคนอาจจะขายที่ดินได้นะครับ ขายบ้าน ขายที่ดิน ขายอสังหา ขายคอนโด ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ เพราะสิบเหรียญกับราชินีถือเหรียญ แล้วก็คิงถือเหรียญเนี่ย แปลว่าคุณจะมีโชคลาภในเรื่องของการมีทรัพย์สินเงินก้อนแบบนั้นเป็นต้นเนาะ แล้วดาวพฤหัสบดีก็เป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงิน พยายามบริหารจัดการแล้วตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จรายได้ต่างๆค่อนข้างปังมากๆเลย ประสบความสำเร็จดีมาก แล้วก็มีการเงินที่อู้ฟู่มากเลย ราชินีถือเหรียญนะครับ ส่วนสิบเหรียญก็คือความมั่นคงในหลักทรัพย์การได้เงินก้อนใหญ่ บางคนอาจจะกู้เงินมาซื้อบ้าน ซื้อรถนะครับ หรือมาซื้อคอนโดแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จดี หรือจะขายบ้านขายรถก็ได้เงินก้อนใหญ่ แล้วแต่บุคคลเนาะ แต่ไม่ทุกคนนะครับที่จะขายบ้านได้ มันอยู่ที่ดวงชะตาเนาะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วง เขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงซื้อไม่ใช่ช่วงขาย ถามว่าช่วงซื้อคืออะไร ช่วง ช่วงซื้อแปลว่าเราอาจจะต้องเหมือนกับขายในราคาที่ถูกให้คนซื้อ แต่ถ้าเกิดช่วงขายเนี่ยแปลว่าเรา ใครๆเขาก็ขายกันอะแต่ช่วงเนี้ยมันซื้อ แปลว่าเราต้องลดราคาที่จะลดแลกกระหน่ำนะครับ เพื่อที่จะได้ขายออก ไม่งั้นคุณก็ขายยากนะครับ บอกไว้ก่อนนะ บางทีบางคนนี่บ้านไม่ใช่ทำเล ก็อาจจะขายยากมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าขายยากนะครับ ถ้าเกิดบ้านใครไม่ใช่ทำเล บ้านควรเป็นทำเลนะครับ ต่อให้มีบ้านเขาก็ทุบบ้าน เขาก็สร้างใหม่ได้นะ ถ้ามันเป็นทำเลที่ดีนะ เพราะบ้านข้างบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านเก่าโบราณมาก ต้องทุบเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเขาเอาแต่ที่นะครับ แล้วเขาก็สร้างใหม่ อันนี้มันคือทำเลเห็นไหม ขนาดบ้านเขายังไม่อยากได้เลย เขาอยากได้แต่ที่ เขาก็ทุบบ้าน เขาก็สร้างบ้านใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดที่ที่มันบ้านสวยแค่ไหน แต่ไม่ใช่ทำเล คุณก็ขายยากนะครับอันนี้มันเป็นสัจธรรมเลยนะอันนี้คุณก็ต้องแบบรอดูจังหวะรอดูโอกาสอีกครั้งหนึ่งแต่ดวงก็บอกว่ายังพอมีโอกาสที่คุณจะได้นะครับอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันเอาเองนะครับไม่ได้แปลว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการขายที่ขายบ้านได้มันลึกซึ้งมากนะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อ ตรงนี้บ้างนะครับมีคิงถือเหรียญแล้วก็ ราชาราชินีถือถ้วยนะครับในเรื่องของโชคลาภแปลว่าคุณมีโอกาสถูกรางวัลค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะเอออาจจะติดท็อปหนึ่งในห้าเลยก็ได้เนาะแต่ไม่ได้แปลว่าถูกทุกคนนะครับแปลว่ามีโอกาสถูกรางวัลได้นะจะมาจากเพศหญิงและเพศชายนี่แหละครับที่อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่คุณอาจจะถูกรางวัลได้เนาะก็อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของชาวราศีพิจิกนะครับการเงินดีเนาะการเงินดีนะครับการ โชคลาภก็ดีด้วยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกรางวัลก็ลองเอา ไปปรับประยุกต์ใช้ดูเอาละกันนะครับแต่ว่าอยากจะบอกนะว่าเราควรกระจายการลงทุนนิดนึงเนาะบางทีเราอาจจะลงทุนในลาภลอยอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันถูกมันก็ถูกบ้างนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้รางวัลใหญ่มากในสำหรับบางคนที่เคยถูกมาแต่เดือนนี้อาจจะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่แต่ก็บริหารความเสี่ยงนะครับอย่าโลภจนเกินไปซื้อเอาแต่พอดีรับความเสี่ยงได้ว่าเราเสี่ยงแล้วจะไม่ได้อะไรเลยเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงหรือเราจะกระจายการลงทุนไปลงทุนในกองทุนรวมนะครับหรือจะเป็นหุ้นก็ได้อย่างน้อยกองทุนรวมกับหุ้นเนี่ยนะครับเราซื้อไปเรายังได้ปันผลนะแถมขายก็ยังได้ในเรื่องของกำไรส่วนต่างราคาอีกนะมันก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ มันอาจจะแบบไม่ได้แบบเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งก็จริงแต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณมีเงินทุนเยอะคุณก็อาจจะได้มากกว่ารางวัลที่หนึ่งก็ได้นะถ้าเกิดคุณเล่นอย่าลืมนะครับว่าคนที่รวยในระดับโลกได้เขาเล่นหุ้นนะครับ เล่นกองทุนนะครับไม่ได้เล่นหวยเล่นเบอร์นะดังนั้นคุณต้องรู้นะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากรวยเนี่ยมันก็ต้องแบบบริหารจัดการที่ดีลาภความเสี่ยงเนี่ยมันเอาไว้แบบเขาเรียกว่าเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำจิ้มก็พอเนาะเราก็กระจายการลงทุนไปดีกว่าเพื่อเราจะได้ไม่ผิดหวังอย่าลืมนะครับมีไพ่แปดถ้วยด้วยบางทีเนี่ยคนถูกก็ถูกเลยคนไม่ถูกก็อาจจะถูกกินเลยก็ได้นะเพราะแปดถ้วยแปลว่าอาจจะรู้สึกว่าโอนไม่ไหวแล้วออกดีกว่านะครับหรือไม่ไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะแบบผิดทางก็ได้ในสำหรับบางคนผมซื้อเนี่ยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เลยนะครับก็จะไปเสี่ยงในเรื่องของการซื้อเลขธกสกับเลขออมสินแบบนั้นเป็นต้นเพราะเงินต้นเรายังอยู่ครบนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะแถมยังได้ดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรเราก็เสี่ยงแต่พอดีแล้วก็ไปซื้อในกองทุนรวมในหุ้นในคริปโตต่างๆขาดทุนปีนี้ปีหน้าเราก็กำไรได้ดังนั้นเราก็บริหารจัดการ Money Management ไปเราก็ประสบความสำเร็จได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ